แอดกาเนาะค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับผมสวัสดีครับผม
งวดงวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มเลยเนาะ
เอาอยู่เด้
ที่ได้เอาเขาอยู่ครับผมแต่บ่ได้ตัด
โอ
ครับหนึ่ง้เจ็ดห้า
เออ มาจังไดฮะ
ที่ว่าฝัน
ฝันบ่
ฝันว่าขี่รถคันแดงครับขี่ไปแล้วก็เข้าหมองจอดนี่ครับผู้เฒ่าโบกให้ถอยหลัง
อืม อืม
ครับถอยหลังเสร็จแล้วบัดที่นี้เพิ่นก็เลยให้เดินหน้าไปจอด ครับมันก็เลยไปชนกับซาเล้งมอไซค์พ่วงข้าง
อืม
ข้างหน้าก็ชนกันติดกันก็คือหนึ่งเจ็ดห้า แต่บ่ได้ตัดเด่นอยากได้สามตัว
อืม
ครับแล้ว เก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับ หกมันหกกับหัว หกมันหมุนขึ้น
อืม
ครับ ก็เอาแต่สามตัว
ครับ
แล้วงวดนี้ฝันฝันต่องวดครับผม ฝันเมื่อคืน
อ่ะฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่ากลับไปบ้านบ้านแม่นาคครับ กลับไปก็เห็นคนหลายหลายบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน ก็เลยเข้าไป
อืม
เข้าไปในบ้านก็คุยกันตามปกติเนี่ยบ้านเอ้เหมือนลูกกับพ่อกับแม่ไปพ้อกันคุยกัน
ครับ
ครับคุยกันเสร็จแล้วไปเห็นผู้ชายผู้ชายสองคนเนี่ย ยืนกอดกันเสื้อผ้าก็บ่ใส่
อืม
ครับคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมยืนกอดกันเนี่ยคนคนก็มีแถวนั้นก็มีคนอยู่แต่เขาเจ้าก็คล้ายๆแบบ
อืม
บ่อายเลยนะ
ครับ
ครับก็เห็นเพิ่นกอดกันกอด กอดหอมกันนี่แหละครับได้เป็นผู้ชาย
อื
สองคนกอดกันเนี่ยหรือว่าเพิ่นจะมาให้ปริศนา
ม ปริศนา
ครับแต่บ้านเลขที่นั่นก็เคยออกฝันเห็นเคยออกครับบ้านเลขที่
อืม บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับแอดการ์
บ้านเลขที่สามสิบห้าครับ
โอ้ บ้านเลขที่สามสิบห้าผู้ชายกอดกัน
ครับ ผู้ชายกอดกันอยู่ในบ้าน
จะตีเป็นตัวไหนผู้ชายกอดกันเนี่ย
ผู้ชายนี่ก็น้ำหาน้ำหกครับ
อื
ครับแต่คนหนึ่งโตน้อยคนหนึ่งอาจจะอายุหน่อยคนหนึ่งอาจอายุหลาย
ม อืม
แต่มันคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมนะ
รู้จักเขาบ่ค่ะผู้ชาย
บ่ฮู้จักครับผมบ่ฮู้จักเลย
โอ้ผู้ชายกอดกัน
ครับผู้ชายกอดกันเสื้อผ้าก็บ่ใส่
เอ็ดการ์ตีเป็นตัวไหนทีนี้
ก็จะเป็น ถ้าผู้ชายก็จะเป็นน้ำหาน้ำหกครับก็จะประมาณ ห้าหกหก หรือว่าห้าหกหกหกประมาณนี้ครับ
อื
ครับเพราะว่าเป็นผู้ชาย
ม ครับ
ครับ ผมก็ไปเห็นเอ้าเป็นหยังคือบ่อายกันเด้อบ่อายคนแท้ก็เลยว่าจั่งซี้คือกอดให้กันให้คนเบิ่งแท้ในความฝันน่ะนะ
ครับ อืม
ครับ มันก็คล้ายๆว่าแบบ คือว่าน่ะเนาะเป็นผู้ชายคล้ายๆเป็น ผู้ชายแบบเกย์มักกันผู้ชายมักกันนะก็เจ้าเลย
ใช่มักกัน
อืม
บ่อาย
ครับ
นะครับก็ยืนกอดกันให้เบิ่งเลยครับ
อ๋อ ชายชอบชาย
ครับ
บ้านเลขที่สามสิบห้า
ครับบ้านเลขที่สามสิบห้า
สิบ่มาเบิ่นบ่ค่ะ
ก็คิด
ห้าห้า
ผู้ชาย
ว่า
หกหก
มัก
ครับ
อย่างนี้ป่ะ
กันไหมเออ
ห้าห้าหกหกห้าหกประมาณนี้ครับ
อื
เออตัวใดก็แน่
ว่าผู้ชายกอดกันแต่
ม
ห้าห้าบ่ค่ะ
ครับห้าห้า
ห้าห้าแล้วก็
ห้าหกหกหกประมาณนี้ครับถ้าสามตัวก็เป็นห้าหกหก
ห้าหก
อะไรก็ได้
ห้าหกหก
ห้าหกหก
ครับ ว่า
น่าสิเบิ่นเนาะ
ผู้ชายกอดผู้ชายก็น้ำหาน้ำหกอยู่แล้วนะครับ
อย่าลืมบ้านเลขที่สามสิบห้า
ครับ บ้านเลขที่สามสิบห้า
โอ้ย ตัวนี้ข่อยนวลเอาบักคักได้งวดทีเดียว
อ้าวบ่แน่อาจจะมางวดนี้
มาร้อยหลังข่อย
อืม
<laughs> ครับ
ซะบ่ พี่น้อง
นะครับก็ลองลองแปลเบิ่งครับผมลองตีเบิ่งผู้ใดได้ตัวใดก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับแบ่ง
ครับ
ผู้ชายผู้ชายมักกัน
ปันกัน ครับยืนกอดกันเลยนะครับ
แต่ว่าบ่ทันได้แปลงเพศนั่นบ่ยัง
ยืน แม่นครับผู้ชายคือผู้ชายเลยครับ
ยังเป็นผู้ชายแม่นๆนี่
ครับ คนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่งคนน้อย
สิบ่หาหาซะบ่
ครับ
คันกอดกันสิบ่เบิ่นซะบ่
ครับ แต่ผู้ชายผู้ไอ้ผู้ชายผู้อ้วนๆใหญ่ๆน่ะเพิ่นหัวโล้นเด้ครับ
อืม
หัวบ่มีผมหัวเกลี้ยงโล้นเลย
อืม
อืม
ครับเหลี่ยมโม่งๆเลยนะ
อืม
ยืนกอดกันนี่แหละ <laughs> ก็เลยคิดว่า
อีกผู้หนึ่งเด้อีกผู้หนึ่งเด้หุ่นเท่อกันบ่
อยู่ใน ก็หุ่นน้อยครับ เป็นคนเตี้ยกว่าแล้วก็หุ่นน้อยหุ่นบาง
อ๋อสิคล้ายอ้ายกับน้อง
ผู้หนึ่งจะผู้ใหญ่ ครับ ประมาณนั้นก็ว่าเป็น
อ้ายกับน้อง
คล้ายๆว่ารุ่นแบบพ่อกับลูกจั่งซี้ก็ได้ ครับ
อืม
อืม
ผู้อ้วนอาจจะอายุหลายกว่าผู้ผู้น้อย
ครับ
ผู้น้อยจะอายุน้อยกว่า กอดกันในบ้านก็สิคิดว่าเป็นบ้านเลขที่ไปครับหรือว่าถ้าเพิ่นให้เป็นปริศนาก็สิประมาณผู้ชายนะครับนำห้านำหก
อืม
ครับประมาณ
บัดนี้เลขเลขอันทะเบียนรถที่ว่าพาเขาไปออกลูก
อ๋อพาไปออกลูกนี่หกสามสองสองครับ
โอ้ยงวดบ่หันก็ออกได้ล่ะแอดกาแอดกาถือกว่า
ครับ บ่ถูกแล้วครับซื้อแต่สามสองสองครับ
อ้ามื้อนั้นเขาเจ็บท้องออกลูกว่าค่ะจั่งใด
<laughs> แม่นครับผมเจ็บท้องออกลูก บอกไปหมดอยู่ครับ แต่เจ้าของบ่ซื้อเอา
อืม
ครับ
ทะเบียนรถหั่นตัวเนาะพาเขาออกลูก
ครับ เทิงลูกชายไปลักจับลอตเตอรี่อยู่ อยู่ไหลเรือไฟครับกลับขึ้นมา
อืม
อืม
บ้านแล้วค่อยเห็น ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปมีแต่เฮ็ดคลิปสั้น
อืม
เพิ่นเพิ่นให้เลขรายวันนี่แหละก็เลยไปถ่ายมันเลยหลุดออกจากกระเป๋าเลขสามหก
ครับ
ก็เลยบ่ได้นำเพิ่น
อืม
สังเกตว่าระยะหลังๆนี่ เลขสิมาแม่นกับแอดมินเด้อ
ครับ
เนาะ
แม่นครับผม
แอดมินฝันคิวหลายหลายหลายช่องอยู่เด้ฝันคิว
แล้วบัดนี้ก็ซื้อบ่ได้กัน
อืม
อืม
บัดนี้
เออแม่นอยู่
<laughs> แม่นครับ
แต่คือกันเนาะเพิ่นมาหาเสียตัวแอดมินติ
ครับ เพราะว่า ถ้าได้ก็ตั้งแต่สองศูนย์นะครับสองศูนย์ก็ฝันว่าพญานาคกลายเป็นคน เพิ่นก็บอกสองศูนย์แล้วก็เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลก็มีห้าห้าหกหกสี่สี่
อืม ครับ
เบิ้ลหมดเลย แล้วก็วันนั้นก็ออกสองศูนย์แล้วก็มาออกออกหกหกมาแล้วมาสี่สี่ครับ
อืม
ที่เราฝันเห็น
ครับ
วันที่นี้มาก็มาเข้างวดที่แล้วแต่บ่ได้ตัดนี่ครับก็ได้ต่องวดกันหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหกนะครับ
อืม ครับ
แต่ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าก็บ่ได้ตีเอาแต่ป้ายทะเบียนทั้งหน้า
ใช่ครับ
ครับก็บ่ได้ตีผู้เฒ่าไปใส่นำ
งวดที่แล้วก็ทะเบียนอันไหนนะครับงวดที่แล้ว
หนึ่งเจ็ดห้าหก
โอ
ครับ แต่ก็เอาแค่หนึ่งเจ็ดห้าครับเพราะว่ามันเดินหน้าแล้วก็ไปชนชนกันครับทั้งหน้าติดกัน
้ ถ้าตัดเล่นมันก็เข้าอยู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ
ครับผมเข้าอยู่ครับ
อืมครับ
วันนี้ก็น่าจะบ้านเลขที่
ผู้ชายกอดกัน
ผู้ชายกอดกันนี่น่าจะเป็นปัญหา
โอ
นะครับ
้
ก็ลองแปลเบิ่งนะครับ
อืมเป็นปัญหาอยู่เด้
ครับลองแปลเบิ่งแต่ก็บ่เคยฝันเห็น
ครับ
สำคัญอยู่เด้
ผู้ชายถอดเสื้อผ้ากอดกันจั่งซี้จักเที่ยนะครับ
คันยืนเฮี้ยงกันกะไข่เนาะ
เออ
ครับ
กอดกันนี่สำคัญอยู่เด้
อันนี้กอดกันแบบเป็นผู้สาวผู้บ่าวเป็นแฟนกันจั่งซี้นะครับ
อืม
กอดกันเลยนัวเนีย
ครับ
เด็ก
กันเลยครับ
เด็กพี่เด็กน้องอะฮะ
ครับ อาจจะเป็น
อืม
คันผู้หญิงผู้กับผู้ชายกอด
ผู้ชายกอดกันนะครับ
ครับ
กันมันสิตีง่ายๆ
มันมันก็เป็นปกติเนาะครับมันก็สิแบบสี่ห้าสี่หกไปจั่งซี้
สี่ห้า <laughs> อันนี้ผู้ชายผู้ชายก็สิเป็นหาหาหกหกหรือสิเป็นหาหก
ครับ ครับ
มันสิกอดกันบ่กอดเป็นศูนย์บ่
แม่นครับ
ครับ
อือ
บ่ถนัดตีช่วยกันพี่น้องอืม
ลอง ครับลองตีช่วยกัน แปลช่วยกันเบิ่งครับผม
แต่ว่าแอดการ์ถือหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แต่ว่าฝันนี่ก็เข้ามาตั้งแต่สองศูนย์ครับ
อื
ครับ
ม
โอ้แอด
แต่รายวัน แต่รายวันนี่
แอดการ์นี่
F เอฟ ซี นี่คือว่าให้ฝันทุกมื้อมันฝันบ่ได้เด้อครับเด้อ
โอ
ครับ
้
เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้แปดสอง
แอดการ์นี่เป็นน้องข้าวปั้นบ่ค่ะรายวัน
รายวันนี้เป็นของน้องข้าวปั้นครับผม
โอ้ลูกชายมื้อนี้พอไปโรงเรียนเนาะ
ครับ ครับ มื้อนี้ไปโรงเรียนครับ แต่ตอนเที่ยงก็ได้สามตัวกันแล้ว
อืม
โทรวุ่นๆแล้วทั้งหมด <laughs> ครับ
หยินข่าวโดนแต่เด้ว่าเพิ่นนั่นถือจน ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่
ครับ ครับ
จากที่ว่าบ่มีหยังเนาะ
แม่นครับ รถคันดำก็ซื้อให้เพิ่นเลยครับ
โอ
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้สามตัว
้ นั่นแนวมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ตามงวดที่แล้วกับเขาอยู่
ครับ ครับผม
เขาตัวใดก็ให้ว่าให้เลขมาอันเลขเลขอีหยังสี่ตัวหรือห้าตัวที่ให้มาให้จับคู่นะ
หนึ่งเจ็ดห้าหกครับ
หนึ่งเจ็ดห้าหกเนาะแอดกาให้จับคู่อยู่ในนี่
ครับ ครับ
แต่ว่าแอดกาบ่ได้จับหนึ่งหาให้มื้อนั่นนะแต่ว่าเบิกทราบจับในใจแล้วล่ะ
แม่นครับผมให้ อ๋อ
ก็บ่ปากซื่อๆมื้อนั้นค่ะ
ครับ ครับ
งวดนี้ก็ต้องงวดไว้ก่อนความฝัน
ครับผม ครับ
อืมถือว่าเขาอยู่ค่ะงวดที่แล้วแต่ก็ได้เขียนอยู่งวดที่แล้วเบิ่งคลิปเก่าก็ได้
บ้าน แม่น ครับ แต่กอดกันในบ้านนี่ก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่หลักๆเลยครับผม
สามห้า
ครับ สามห้า
อืมก็บ่แน่ดิ
แต่ที่ ที่แปลออกมาก็จะเป็นห้าหกหก ห้าห้า หกหกห้า
อืม
ห้าหกไปครับ
ช่วงนี้อัน
ครับ
สายแอดมินนี่สิฝันคิวฝันแม่นค่ะ
ครับ
ครับ
ก็
บางเที่ยถูกไปก็บ่กล้าบอกว่าถูกจักบาทนะครับ
โอ้ยบ่บอกแล้ว
ครับผม เป็นความลับ
บ่บอกแล้วเนาะ
ย้านพี่น้องหลายนั่นนะครับ
พี่น้องสิหลายแล้วเบิกทรัพย์สิไปยืมมา
อืม
บาง บางเที่ยถูกก็บ่ว่า
<laughs>
ก็ว่าบ่ถูกก็มีครับ
เออบางทีเขาก็ถือหลังไม่เขาก็
<laughs> แม่น ถูกหลังไมค์ครับ
บางที่เขาก็อยากถือแม่เนาะแอดกาเนาะเป็นแอดมินก็บ่แม่นว่าสิรวยเด้
ครับ แม่นครับผม
เติมน้ำมันเดือนหนึงกับเดือนละสองสามหมื่นไปเฮ็ดคลิป
ค่าใช้ค่าใช้จ่ายหลายคักครับผม
ค่าใช้จ่ายหลายเพราะว่าคันได้แล่นรถมันเบิดน้ำมัน
ครับ
ก็อยากได้ค่าน้ำมันแน่เนาะก็เลยถือตลอดพุ่มเพิ่นก็สิเหลือโตนไปแต่ละหม่องเฮาก็ขอสู่หม่อง
ครับผม แม่นครับ ไปแต่ละหม้องก็บ่ได้ไปฟรีเนาะครับ เทิงไปช่วยเพิ่น
เออ
ไปทำบุญนำเพิ่นจั่งซี้ครับ
จ้าแม่น
ไป ก็เลยได้โชคครับ
อืมเอาหมานหมานเด้อเอียงมาทางนี้จักหน่อยเนี่ย
ครับหมานๆนำกันครับผม
ห้าห้าห้าหกหกหกห้าหกหกสามห้า ดีใจน้ำแอดกาเด้องวดที่แล้วก็ได้งวดนี้ก็มันหมานอีก ร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะชอบจังตาม
ครับผม
บางที่แอดมินให้เลขคิวก็มีเด้อค่ะ เพราะว่าไปหลายหม่องภูมิเพิ่นสิเหลือโตน
ไปแม่นครับผม
อืมแม่น
บางเที่ยภูมิก็กลับมาบอก
ภูมิกลับมาบอก
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่ก้าเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าทะเบียนรถเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ตัดเนาะมันสี่โตวเนาะค่ะ วันนี้ก็มีมีแนวทางฝันแล้วเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำด้วยค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ